เอาละครับ สวัสดีครับ นี่จะมาเปิดกล่อง lucky เดือนมีนานะ โอ้โห แพ็คนักเตะมันน่าโดนน่าได้มาก นี่ก็มาจัดเบาๆ12 กล่องอะ ทดสอบว่าจะดีไม่ดีมันจะคุ้มไม่คุ้มนะฮะ มาเลย top 30 top 10 ต้องออกละ 200,000นะฮะ 200K ก็ปรับใหม่ด้วยฮะหนึ่งเฮ้ย กล่องม่วงก็มา 200,000K ก็ 200,000นะฮะ ถ้าเป็น M ก็คือล้านนะ 250K ก็ 250,000มาเอา เงินล้วนๆ เฮ้ย การนักเตะออกหน่อย 5M ก็ได้ 5M 3M คุ้มแล้วได้ออกมาเนี่ย เย็ดเค3ใบและ3กล่องนะ มา อึ๊บ ทำไมได้แต่กล่องกับเงินวะ หรือว่ารีหลอกวะ เอาละ52กล่องก็หมดแล้ว เดี๋ยวรวมยอดกัน นี่ก็ประมาณ 250,000 ก็3ก็ 600,000 ก็เกือบ 2M มาดูกันว่าจะได้อะไร เดี๋ยวเรามาดูก่อนเราได้อะไรบ้าง กล่องม่วง14 ทีนี่จะมี match reward สุ่มเงินนะ 3,000 ถึง 20M 10 ชิ้น จำลองลีกการ์ด 100,000 โอน 30 อีก 3 ชิ้น 20M 3 ชิ้น แล้วก็ 2M เป็น 1 ชิ้น top 90 top 10 แล้วก็เลือก 1 คน 4 กล่องนี้มันต้องมาแล้วล่ะการ์ดอะ มา เอ้ย มาหน่อย จำลองลีกนี่มาทุกอย่างมาทุกอัน แม่งเอ้ย เฮ้ย top 90 ก็มาอยู่ มีให้ลุ้นอยู่มาดูนักเตะกัน ราคาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ซัวเรสนะ ก็คงจะคงที่อยู่ที่ 69M 70M นั่นแหละ ตอนนี้อยากได้ป็อกบา ป็อกบานี่อยากได้มาก ดู stat ป็อกบาแบบ ก็ไม่ถึงกับโกงต้องดูพวกป้องกันนี่ความอึด88นะฮะ แข็งแกร่ง 86 สมดุลไม่มีว่ะ เข้าปะทะ 79 ก็ไม่ถือว่าโหดก็พอเล่นได้ มาฮะ ซัวเรสมานี่รวยอะ มา อู้ 500,000 เปเรน เอาละฮะ เปิดกล่อง ลัคกี้เดือนมีนาก็จบแล้ว ถามว่าคุ้มไหมว่าแม่งต้องดวงล้วนว่ะ คลิปหน้าจะเปิดอะไรหรือตีบทตัวไหนก็ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ กล่องก็ฝากกล่องนี้ไปอีกทีก็แม่ง เกือบคุ้ม ของเกือบคุ้ม ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ